รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สนับสนุนโดยการเคหะแห่งชาติ
อยากอยู่ที่ดีๆ ที่สวยๆ งามๆ สิ่งที่แวดล้อมมันดีๆ ห้องหับครัวคือสวยงาม อยากอยู่อย่างเขา
เพราะบ้านเป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆเรื่อง เพราะฉะนั้นคนทุกคนต้องมีสิทธิ์เข้าถึงที่อยู่อาศัยอย่างเท่าเทียม หลายอาคารในดินแดงเริ่มมีการทรุด มันก็มีความจำเป็นที่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง จึงเกิดโครงการฟื้นฟูชุมชนเมืองดินแดงขึ้น
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆกับการเคหะแห่งชาติ รายการบ้านที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสุขที่ซ่อนตัวอยู่ในบ้านแต่ละหลัง และความสุขนั้นสามารถส่งต่อและแบ่งปันให้คนที่อยู่รอบข้างได้เป็นอย่างดีอีกด้วย เพราะว่าเรื่องบ้านๆไม่ใช่แค่พื้นที่สี่เหลี่ยมกว้างคูณยาวคูณสูง แต่บ้านคือคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกมิติ ทั้งความสุข สังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมตามแนวความคิด Smart Think Smart Life by NHA ฉลาดคิดชีวิตดีนั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ และขณะนี้ครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่ถนนมิตรไมตรีบริเวณนี้เขาเรียกกันว่าดินแดง พื้นที่ตรงนี้ครับเราจะเห็นมีแฟลตอยู่เยอะแยะมากมายเลย แล้วเราก็เรียกแถวๆนี้ว่าแฟลตดินแดง แต่วันนี้ความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ การเคหะแห่งชาติมีแผนในการพัฒนาชุมชนดินแดง เพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัยที่ดีได้มาตรฐาน สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้ กับโครงการที่ใช้ชื่อว่า ฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดง ชุมชนแห่งอนาคต คุณผู้ชมครับกับเรื่องราวความน่าสนใจกับโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดง ชุมชนแห่งอนาคต และคนที่จะมาเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้เราฟังท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาตินายทวีพงศ์วิชัยดิษฐสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจ้าครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ
ท่านผู้ว่าครับผมขับรถผ่านตั้งแต่เด็กๆแล้วจริงๆเส้นนี้เป็นเส้นที่แบบผ่านไปโรงเรียน
ครับ ครับ อืมอืมอืม
เราผ่านมาปุ๊บสมัยก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นเราเรียกกันว่าแฟลตดินแดง
อืม แต่ดินแดงครับ
เราก็จะเห็นภาพเมืองแบบหนึ่ง
อืมอืม
การเวลาผ่านมาเรื่อยๆ
อืม
ผมเห็นการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมาย กับเรื่องราวภาพรวมของตรงนี้ก่อนที่มาของ
อืม
แฟลตดินแดงก่อนนานเลย
จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มจากที่กรมประชาสงเคราะห์นะครับ
ฮะ
ที่ดินตรงนี้เมื่อก่อนเป็นที่ทิ้งขยะนะครับมีสภาพที่ไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่ามีพี่น้องที่เป็นผู้มีรายได้น้อยนะครับแล้วก็พักอาศัยอยู่บริเวณนี้นะครับเพราะฉะนั้นกรมประชาสงเคราะห์เมื่อปี
อืม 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 อืม
2493
อืม
จึงพัฒนาโครงการบ้านเมืองดินแดงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นบ้านชั้นเดียว
อืม
บ้าน2ชั้น บ้านไม้นะครับต่อมาผู้บริหารในสมัยนั้นก็จึงยกระดับจัดทำเป็นอาคารสูงนะครับ
อืม อ
เป็นแฟลตดินแดงในสมัยนั้น
ืม อืม
เมื่อประมาณปี 2506 ต่อมานะครับ การเคหะก็รับเรื่องนี้มาดูแล เราได้พยายามที่จะปรับปรุงฟื้นฟูชุมชนเมืองดินแดงมาตลอดหลายอาคารในดินแดงเริ่มมีการทรุด
ฮะ อืม
มันก็มีความจำเป็นที่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
อืม
จึงเกิดโครงการฟื้นฟูชุมชนเมืองดินแดงขึ้น เมื่อประมาณปี 2542 2543 เป็นจุดเริ่มต้นที่จะฟื้นฟูชุมชนเมืองดินแดง
อืม
16 ปีผ่านไปนะครับ
อืม
มาสำเร็จเอารัฐบาลในสมัยพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ที่ท่านก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของที่อยู่อาศัยอย่างมากนะครับ
อืม
ก็ได้ผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีนะครับ เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม ปี 2559 นะครับ แล้วการเคหะแห่งชาติก็ได้เริ่มสร้างอาคารแรกก็คืออาคารที่แปลง G นะครับเป็น
อืม
อาคารที่สร้างอยู่บนพื้นที่เปล่านะครับเพื่อที่เราจะได้
อืม
move คนนะครับที่อยู่ในแปลง A แปลง D เนี่ยมาอยู่บนอาคารนี้แล้วก็จะได้ทุบเพื่อขึ้นระยะที่2นะครับ
อืม อืม
สำหรับค่าเช่าเนี่ยถ้าเป็นผู้เช่าเดิมนะครับที่ส่งมายังทายาทเนี่ยก็จะ
อืม
300 บาท
ครับ อืม
แต่ว่าถ้ามีการเปลี่ยนมือก็จะเป็น 600 บาท 900 บาท ก็แล้วแต่สถานะว่าเปลี่ยนมือมาแล้วกี่ครั้ง
อืม
นะครับแต่ว่าการเปลี่ยนมือแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีระเบียบหลักเกณฑ์ในการเข้าอย่างที่คนมาต่อสิทธิ์ห้องมันขนาดประมาณ
อืม
33 ตารางเมตรนะครับมันตารางเมตรละ 25 บาท
อืม
นะครับแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับคนที่เป็นรุ่นที่3เนี่ยจ่าย
โอ้โห
900 บวกค่าสาธารณูปโภคค่าสาธารณูปการอีก
อ่า
825 ก็ 1,725 บาทครับคาดว่าปี
อืม
2566 น่าจะแล้วเสร็จนะครับ ก็จะนำพี่น้องขึ้นมาอยู่เพื่อจะไปเข้าสู่ระยะที่
อืม อืม
3นะครับ แล้วก็ระยะที่ 4 ต่อไป
อย่างในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงปัญหาอุปสรรคมันมีไหมฮะ
ครับ ก็แน่นอนครับว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันเป็นการเปลี่ยนวิถี แต่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนวิถีที่ดีขึ้น
ครับ
จากเดิมอยู่อาคาร 4 ชั้น 5 ชั้น วันนี้ขึ้นเป็นคอนโดเลย
อืม อ่าครับ
นะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างมีการออกแบบที่เอาเรื่องของอารยสถาปัตย์หรือ
อืม
Universal Design เข้ามา นะครับมีสวน มีห้องอเนกประสงค์นะครับมีคลินิกสุขภาพเพื่อที่จะดูแลผู้สูงอายุ
คือเนื่องจากว่า location ตรงเนี้ยดินแดงต้องบอกเลยว่ามันคือกลางเมืองอ่ะ
ครับ มันคือ smart living แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วตรงดินแดงมันจะเป็นเหมือน CBD ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเรามีรถไฟฟ้า BTS มี Airport Link อนาคตเราจะมีรถไฟความเร็วสูงรถไฟเชื่อม
ครับ อืม
3 สถานี
อืม
เพราะฉะนั้นดินแดงจะกลายเป็นไข่แดงเป็น prime area
อืม
โดยโครงการเนี่ยเราวางแผนไว้4ระยะเนี่ยประมาณ 5,800 กว่าหน่วย
ครับ
นะครับสำหรับผู้พักอาศัยเดิม แล้วก็จะมีครอบครัวขยายอีกประมาณสัก 700 หน่วย
อืม
และที่เหลืออีกเกือบ 14,000 หน่วยจะเป็นใหม่หมดเลย
อืม อืม
นะครับจะเป็น commercial area ตรงนี้นะครับจะมีพื้นที่สีเขียวจะเป็นเมืองใหม่นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราได้นำเสนอครม.ไปตั้งแต่
อืม
17 สิงหาคมปี 2559 นะครับในการที่จะฟื้นฟูเมืองดินแดงทั้ง
อืม
4 ระยะครับ
อืม อืม
ทุกวันนี้เราก็เปิดรับให้คนที่มีความสนใจนะเข้ามาจองสิทธิ์ได้แต่ว่าสิทธิ์ของท่านจะได้ก็ต่อเมื่อคนเก่าเขาคืนห้องให้กับการเคหะเราก็จะมีขั้นตอนนะครับมีระเบียบ
อืม
ในการที่จะคัดคนเข้าครับ
อืม
ถ้าเราไปพบว่าเจ้าของสิทธิ์เดิมนะครับไปปล่อยเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะริบห้องเหมือนกันนะ
ความหมายคือผมเป็นเจ้าของห้องผมได้สิทธิ์มา
แต่จ๊อบไม่อยู่
ไม่ได้อยู่ ไปปล่อยเช่าให้น้องๆมาเช่าแทน
ไม่ได้แล้วเมื่อก่อนเขาทำกันแบบนี้แต่เราก็พยายามมองบอกว่ามันยังมีพี่น้องที่เป็นผู้มีรายได้น้อยอีกมาก
อืม อืม
ที่มีความประสงค์จะต้องการ
ต้องการอ่ะอืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านไม่ได้อยู่แล้วอ่ะแล้วก็ท่านไปปล่อยอย่างเงี้ยมันผิดหลักการนะครับเราก็จะขอความร่วมมือว่าเราจะขอคืนห้องเพราะว่าเพื่อที่จะให้พี่น้องที่ได้จองสิทธิ์เข้าคิวรออยู่ได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ที่นี่
อืม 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 ในเรื่องของ commercial ในอนาคต
ครับ
ผมอยากเข้ามาอยู่อย่างโครงการพวกนี้สามารถซื้ออยู่ได้ไหมครับ
โครงการในอนาคตอย่างที่บอกว่าพอเริ่มทำเป็น commercial เนี่ยเราจะขาย
อืม
จะไม่ใช่เช่าแล้ว
เมืองเมืองนี้มันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างภาพรวมกับสิ่งที่เห็นนอกจากอาคารที่อยู่อาศัยแล้ว
มันจะมี commercial zone นะครับจะมีพื้นที่จัดประโยชน์เช่นตลาดนะครับ
อืม อืม
เราก็จะมีพื้นที่สีเขียวมากขึ้นนะครับพื้นที่ที่รองรับสันทนาการต่างๆ
อืม โอ้โหคุณผู้ชมครับฟังแบบนี้ผมเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันคือการพลิกมิติของที่อยู่อาศัย
ใช่
โดยความใส่ใจของภาครัฐ
ถูกต้อง
อันนี้คือความชัดเจนเลยนะว่า
แต่นี้เป็นนโยบายสำคัญของพระท่านนายกรัฐมนตรีเลยนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม อืม
ก็จะกำชับเสมอนะครับว่าเรื่องที่อยู่อาศัยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก
อืม
เพราะบ้านเป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆเรื่อง
อืม
เนี่ยก็เป็นภารกิจที่การแข่งชาติจะเข้ามาดูแลแล้วก็เน้นอีกอันนึงคือเรื่องกระบวนการมีส่วนร่วมจะเป็นมิติที่ลึกลงไป
อืม
ซึ่งจ๊อบก็จะเห็นในหลายๆโครงการของการแข่งชาติที่จ๊อบได้มีโอกาสไปสัมผัสอย่างวังโฉลงอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าชุมชนเขาร่วมพัฒนาชุมชนด้วยตัวเขาเองเพราะความยั่งยืนมันจะเกิดขึ้นได้เจ้าของ
ครับ อืม
ทรัพยากรหรือเจ้าของพื้นที่หรือคนในท้องถิ่นเนี่ย
อืม อืม
ต้องเป็นผู้ที่ลุกขึ้นมาดำเนินการครับ
อืม นี่อันนี้ภาพรวมเห็นได้ชัดแล้วคุณผู้ชมครับช่วงหน้าผมจะให้ท่านผู้ว่าพาเราไปสัมผัสเลยว่าโฉมใหม่ของโครงการของการเคหะหน้าตาเป็นยังไงภายในเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปสัมผัสพักสักครู่กับเรื่องบ้านๆกับการเคหะแห่งชาติครับผม
สนับสนุนโดยสมุดโคจรทราเวล
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่เรื่องบ้านๆกับการเคหะแห่งชาติขณะนี้เราอยู่กันที่พื้นที่เดิมๆที่เรารู้จักกันในนามแฟลตดินแดง
แค่ดินแดงใช่
ตอนนี้ไม่ใช่แล้วท่านผู้ว่าครับ
ครับ
กับภาพรวมก่อนตอนนี้สิ่งที่เราเห็น
ครับก็อย่าง
อาคารนี้
คือตรงนี้เมื่อก่อนเป็นที่เปล่านะครับตอนที่เราเข้าแผนฟื้นฟู
อืม อืม
เราก็เอาที่เปล่าเนี่ยมาสร้างอาคารที่เป็นตึกสูง
อืม
28 ชั้นนะครับมีที่จอดรถตั้งแต่ชั้น
อืม
2 ถึงชั้น 6 นะครับจะเห็นว่าเรามีการออกแบบนะครับ
อืม
ที่คำนึงถึงความสะดวกสบายนะครับ
พอเห็นอาคารเสร็จปุ๊บนะมองเรื่องของสภาพแวดล้อมพื้นที่สีเขียว
ใช่ ปลูกต้นไม้ทำสวนนะครับเพื่อที่จะเป็นพื้นที่สันทนาการ
อ่า อ่า อ่า
มันจะต้องล้างภาพชุมชนแออัดเดิม
อืม
อันนี้คือคุณภาพชีวิตใหม่ที่รัฐบาลมอบให้กับพี่น้องประชาชนครับแล้วก็มีการออกแบบที่คำนึงเรื่อง
อืม
Universal Design ด้วยนะครับแต่จะเห็นว่าบริเวณทางลงนี่ก็จะเป็นทางเชื่อมแล้วก็จะมีทางลาดอยู่ทางด้านหลัง
อ่า อ่าเนี่ย ตาม อ่า
ครับก็จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ต้องใช้รถเข็นนะครับหรือว่าผู้พิการหรือผู้สูงอายุครับก็จะมีที่จอดรถสำหรับ
อ่า อะไรพี่ ที่จอดรถด้านนี้
ผู้พิการด้วยนะครับก็ทางการแห่งชาติก็เปิดให้เอกชนเข้ามาทำธุรกิจตัวนี้นะครับโดยนำรายได้เข้าทางการเคหะด้วยแต่ว่าเป็นการอำนวยความสะดวกในราคาประหยัดให้กับพี่น้องประชาชนที่พักที่นี่ครับ
อ่า อ่า อ๋อ ถ้าพูดตรงๆนะผมว่าเหมือนกับ
คอนโดอ่ะ
คอนโดคอนโดหรูๆเลยเนี่ยภาพรวมเราเห็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมครับ
คอนโด ใช่ใช่ใช่ เปลี่ยนวิถีชีวิตเลย
เปลี่ยนแล้วคุณภาพชีวิตเปลี่ยนทุกอย่างเดี๋ยวเข้าไปด้านในดีกว่า
ได้ครับ
มาเชิญครับ
ครับผม
อ๋อต้องมีคีย์การ์ดโอ้โหนี่
แต่ปุ๊บ เพราะมันเป็นคอนโดแล้ว
ความเขาเรียกความปลอดภัยสำคัญมีรปภ.ดูแลตลอด24 ชั่วโมง
มันเปลี่ยนวิถีชีวิตแล้ว 24 ชั่วโมง ก็มี
มาถึงนี้
mailbox เหมือน คอนโดเลย ห้องใครห้องมัน อันนี้เราอยู่บนชั้นดาดฟ้านะครับของอาคาร
บ้าง ครับ
G นะครับซึ่งเป็นอาคารสำหรับการฟื้นฟูชุมชนเมืองดินแดงระยะที่ 1 นะครับพักอาศัยก็จะจบที่ชั้น
ฮะ อ่า ครับ
28 นะครับแล้วก็การออกแบบชั้น
อืม
29 เนี่ยก็จะมีจุดชมวิว
อืม
และที่สำคัญก็คือจะมีแปลงเกษตรที่ถูกดีไซน์ตั้งแต่ตอนออกแบบตึกเลย
อ่า คือตั้งใจจะให้เป็นแบบนี้
ใช่ครับเราจะเน้นการมีส่วนร่วมตั้งแต่ตอนที่เรายังสร้างนะครับนั่นเราต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนให้เข้าใจว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของท่านนะ
อืม ฮะ ฮะ อืม
เราจะต้องมีกระบวนการจัดการอย่างไรนะครับเพราะว่าการเคหะแห่งชาติเราให้ความสำคัญ
อืม
นะครับกับกระบวนการมีส่วนร่วม
อืม
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าจะทำให้เกิดความยั่งยืนแล้วเนี่ย
อืม
ประชาชนเนี่ยแหละจะต้องร่วมกันให้มากที่สุดเพราะฉะนั้น UN หรือสหประชาชาติถึงให้ความสำคัญกับความยั่งยืนในมิติสังคมเศรษฐกิจและก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของการมีส่วนร่วมไปสู่เป้าหมายเดียวกันครับ
อ่า อืม อืมเนี่ยคุณผู้ชมครับการมีส่วนร่วมของคนเป็นยังไงและกิจกรรมของชุมชนที่นี่น่าสนใจยังไงเดี๋ยวท่านผู้ว่าพาผมไปรู้จักกับอะไรผู้นำเลยนะ
ครับ ใช่ ผู้นำตามธรรมชาติ
ตามธรรมชาติ
แต่ว่าอันนี้จะเป็นประธานชุมชน
ประธานชุมชน
ก็จะมีกระบวนการคัดเลือกผมว่าจะชอบเรียกที่นี่ว่าผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ใหญ่
อ๋อผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวพาผมไปรู้จักเขาหน่อย
ท่าน <laughs> ผู้ใหญ่สมัยได้ครับ
ท่านผู้ว่าครับแนะนำให้ผมรู้จักหน่อยครับใครเป็นใครอะไรยังไงกันบ้าง
ครับ ครับก็ ท่านผู้ใหญ่บ้านของพี่นะครับท่านประธานชุมชนนะครับท่าน
เป็นผู้ใหญ่บ้าน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สมัย แล้วก็พี่กัญจวรรณเป็นผู้นำตามธรรมชาติ
พี่พิสมัย พี่กัญญาวันสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ก็จะได้ฝาก พี่สมัยกับพี่กัญจวรรณคุยกับน้องจ๊อบต่อนะครับเดี๋ยวผมลงพื้นที่ห้วยขวางแป๊บนึงได้ครับ
ครับ ครับด้วยความยินดีครับ
อยากรู้เรื่องอะไรถามได้เลย
ถามได้เลย
ทุกประเด็น
รู้ทุกเรื่อง
ห้องไหนสาวสวยอย่างนี้รู้หมด
ไม่รู้อันนี้ไม่น่ารู้
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณ
ท่านผู้ว่าครับ
ขอบคุณ
ท่านผู้
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ว่าเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับแนะนำกันอย่างเป็นทางการก่อนเลยดีกว่าเริ่มจากพี่สมัยก่อน
ครับ
ผมสมัยแสงชาตินะครับประธานชุมชนโครงการฟื้นฟูเมืองดินแดงระยะที่1แปลงจีก็จะดูแลภาพรวมทั้งการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆเพื่อความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวชุมชนเรา
อีกหนึ่งท่านครับพี่กัน
ค่ะพี่กัญญวรรณจิตมั่นการนะคะบทบาทก็คือเป็นประธานผู้นำตามธรรมชาติได้ทำงานร่วมกับการเคหะชี้แจงให้กับลูกบ้านที่ยังไม่เข้าใจว่าตอนนี้เคหะทำอะไรฟื้นฟูหมายถึงอะไรเราก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้ประชาชนได้ไว้ใจ
นั่นคือหน้าที่เราเลยถ้างั้นไหนๆจะคุยเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวก่อนจะมาคุยเรื่องการมีส่วนร่วมซึ่งกันและกันการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ในมุมลูกบ้าน
ใช่ ค่ะ เห็นชัดเจนแล้วว่าเขาก็มีความสุขเพราะว่าคุณภาพชีวิตมันเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างน้อยเนี่ยเรื่องความปลอดภัย เรื่องระเบียบระบบในการอยู่อาศัย
เพราะตอนนี้เราคือคุณภาพชีวิตของเรามันถูกยกระดับขึ้นมาเรียบร้อยตอนนี้กลับมาเรื่องราวเกษตรแล้วก่อน
ใช่ค่ะ
ครับ
เกษตรเรากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้
เดี๋ยวท่านจะมีกลุ่มเกษตรของเราโดยมีคุณสมชาย
ด้านนู้นไหม ด้านนู้นใช่ไหม
ครับผม
สวัสดีครับพี่สมชายครับ
ครับ
พี่สมชายครับอ้าวที่มากันก่อนพี่สมชายกับพื้นที่เกษตรของเรา
ครับ
เริ่มต้นการปลูกมาได้ยังไงครับ
คือเรามาอยู่ที่นี่ประมาณ3 ปีกว่าแล้ว
อืม
นะครับก็คือเป็นพื้นที่ของการเคหะก็คือมีไว้ให้สำหรับชุมชนไว้ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนฝึกการมีส่วนร่วม
อืม
แล้วก็เรายังก็ได้ทานผักสดๆอยู่บนดาดฟ้านะฮะแล้วก็เป็นผักอินทรีย์เลยไม่ใช้เคมีที่สำคัญคือยังเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ตรงนี้ด้วย
แล้ว อืม ลูกบ้านล่ะครับหรือสมาชิกที่มาทำคือมาจากไหนอะไรยังไงกันครับ
ก็คือเราเป็นกลุ่มเกษตรอาสาพอเพียง
ครับ
ทุกคนเป็นจิตอาสาก็ส่วนใหญ่จะผู้สูงวัยมาช่วยกันทำช่วยกันรดน้ำพรวนดินคือเราสามารถมาเก็บได้เลย
อืม
และจะช่วยบริจาคเพื่อซื้อเมล็ดพันธุ์
อืม
ซื้อดินปลูก
อืม
กี่บาทก็ได้
แล้วแต่คุณ
ใช่หรือก็จะขอความอนุเคราะห์จากหน่วยงานของการเคหะและหน่วยงานอื่นๆรวมถึงได้รับเมล็ดพันธุ์พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ
มาให้กับพวกเรา
มาให้กับพวกเราครับ
นะ เนอะนี่ก็นำมาซึ่งความภาคภูมิใจของพวกเราอีกด้วยนะครับได้เห็นกับความรู้สึกแบบนี้ถือว่าเป็นความอิ่มเอมมากๆเลยทีเดียว
สนับสนุนโดย Royal Hill Golf Resort and Spa
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่เรื่องบ้านๆกับการเคหะแห่งชาติขณะนี้เราอยู่กันที่โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงชุมชนแห่งอนาคต มาถึงห้องนี้ครับคือห้องอะไรครับพี่หมายครับ
ห้องศูนย์สุขภาพชุมชนของแปลงจีเรานะครับซึ่งจะมีอสสหรืออาสาสมัครสุขที่ทำงานอยู่ด้านนี้ทุกวันนะมาเข้าเวรอยู่เพื่อดูแลผู้สูงอายุและ
อืม
สุขภาพของผู้อยู่อาศัยในชุมชนเรา และก็ชั้น 6 นี่ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์หรือห้องสันทนาการนะครับไว้ให้กับผู้อยู่อาศัยในชุมชนเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์วัดเย็นหรือกับ ร้องเพลงในช่วงวันอาทิตย์ชั้น 7 เรานี่ก็จะเป็นสวนสุขภาพชุมชนให้กับผู้อยู่อาศัยได้เดินออกกำลังกายด้วย
คุณผู้ชมครับเราได้ยกคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทยของเราแบบนี้แล้วก็โครงการดีๆแบบนี้ยังไม่จบแค่ที่นี่ที่เดียวก็กำลังจะกระจายตัวออกไปรอติดตามข้อมูลข่าวสารและก็ฟังข่าวดีๆจากเรื่องราวของการเคหะแห่งชาติซึ่งต้องบอกเลยคุณผู้ชมครับว่านี้ดีจริงๆยืนยันเลยครับผม ผมบอกเลยอัดแน่น นี่เชิญเข้ามาดูคุณผู้ชมดูลักษณะห้องอันนี้คือห้องตัวอย่าง
ครับ
เล่าให้ฟังสักเล็กน้อยครับพี่ครับ
นี่คือห้องตัวอย่างนะครับมีพื้นที่ใช้สอย33ตารางเมตร
พื้นที่ห้องกว้างขวางใหญ่โตเลยตรงนี้ถัดมาอีกโซนหนึ่งนี่ด้านนี้ห้องนอนครับเป็น master bedroom ขนาดใหญ่เลยนี่คือห้องตัวอย่างนะไม่ได้หมายความว่าคุณผู้ชมเข้ามาเขาจะมีแบบนี้ให้นะเมื่อตกแต่งแบบนี้สิ่งที่เรายังสัมผัสและเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือว่าห้องยังมีพื้นที่กว้างขวางที่เด่นที่สุดสำหรับ ห้องแบบสไตล์คอนโดแบบนี้คือดูสิคุณผู้ชมเขามีการออกแบบไว้เป็นกระจกเรานอนอยู่บนเตียงแล้วมองไปเห็นวิวที่อยู่ด้านนอกแบบนี้ยิ่งชั้นสูงๆขึ้นไปนะเราก็จะสามารถเสพวิวแบบนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความงดงามภายในห้องนอนของเราเลยทีเดียวมาอีกโซนหนึ่งตรงนี้ผมบอกเลย ตู้เย็นกระแทกเข้าไปปั้ง โต๊ะกินข้าวปั้งอยู่ตรงนี้รับประทานกันคุณพ่อคุณแม่คุณลูกอยู่ด้วยกัน3คนแบบนี้สบายๆตู้ไว้เก็บถ้วยจานต่างๆนานาซิงค์ล้างจานอยู่ตรงนี้และดูด้านนอกเสพวิวบรรยากาศที่อยู่ด้านนอกและที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือเรื่องราวของลมคุณผู้ชมลมดีมากๆแบบนี้ โอ้โหเรียกว่าเป็นที่อยู่อาศัยในฝันเลย อ่ะ มาคุยกับผู้อยู่อาศัยก่อนสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ไป
ครับนี่คือคุณป้าสมนึกทองสังนะครับอายุ84ปี
คุณแม่มาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วหมายถึงว่าพื้นที่ดินแดงเนี่ยกี่ปีแล้ว
40 กว่าปีแล้วค่ะ
40 กว่าปี
มันค่าเช่าก็แค่100 เดียว
100 เดียว
อะไรๆมันก็ไม่กี่สตางค์มันก็ถูกมันก็อยู่ได้
การเวลาผ่านมาเขาบอกว่าเขาจะมีการฟื้นฟูเมือง
ค่ะ
ชุมชนดินแดงขึ้นมา
ค่ะ
วันนี้ก็ย้ายมา
ค่ะ
ตอนนี้คุณแม่ตอนแรกกังวลไหมว่าเอ๊ะที่อยู่อาศัยเราจะเป็นยังไงอะไรยังไง
โอ้ไม่กังวล
ทำไม
อยากอยู่ที่ดีๆที่สวยๆงามๆค่ะค่ะ
เหมือนคอนโดมิเนียม พอมาปุ๊บขึ้นมาอยู่จริงเป็นไงมันสมใจไหม
มันก็สมใจ
สมใจจำวันแรกที่เราเข้ามาได้ไหมเราเห็นตึกแรก
ได้ค่ะ
เดินเข้ามามันเป็นยังไง
เขาให้กุญแจเสร็จมันก็ตอนเย็นแล้วฝนฟ้ามันก็ตก
อ่า
อยากจะเห็นบ้านของเราว่ามันเป็นยังไง
อ่า อ่า
พอมาเห็นห้องหับมันก็ดีนี่สวยงาม
เออเออ
ครัวคือมันก็ดี
มีมาอย่างนี้เลย
เออดีดีดีหมดทุกอย่าง
เออ
เออก็ ประทับใจแล้วพอ
มาดูสบายใจแล้ว
สบายใจว่าโอเคแล้ว
อ่า
อืม
เอากุญแจไปคืนเขา
ไม่คืนเก็บประเด็
ต้องเก็บไว้โอ้เรานึกว่า
แห ม อืม
เจอของดีไงพอเจอของดีปุ๊บเอาไปให้คนอื่นดีกว่า
ไม่ให้ไม่ให้
เก็บไว้เอง
ไม่ให้ก็เก็บไป
เก็บไว้เอง เป็นยังไงกันบ้างครับกับโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงชุมชนแห่งอนาคตซึ่งต้องบอกเลยว่าการเคหะแห่งชาติมีความมุ่งมั่นแล้วก็ใส่ใจเพื่อผู้อยู่อาศัยของการเคหะแห่งชาติโดยแท้จริงเลยทีเดียวครับซึ่งหัวใจหลักของการเคหะแห่งชาติคือต้องการพัฒนาคุณภาพชีวิตและทั้งหมดทั้งมวลนี้กับเรื่องราวดีๆต้องขอขอบคุณการเคหะแห่งชาติเพราะคุณภาพชีวิตที่ดีเริ่มต้นที่บ้าน คุณผู้ชมครับและบ้านของคุณเป็นยังไงครับ สัปดาห์หน้าครับกลับมาติดตามชมกันต่อในรายการเรื่องบ้านๆกับการเคหะแห่งชาติทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ทุกวันเสาร์เวลา 16 นาฬิกาเวลาดีของคนอยากมีบ้านสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ชอบร้องเพลง
สักเพลงหนึ่งได้ไหม
ได้
one two three ฮะ
one two three four five six
ไม่ใช่ไม่ใช่นับ นับ จังหวะ
หนึ่ง
one two three
อยุธยา
เมืองเก่าของเราแต่เก่าโอ้เพลงใหม่กิฟเลยเพลงใหม่กิฟวอ
เมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง
มาเล่า ฟังตัดตัดตัดอยุธยา
เดี๋ยวก่อนนึกไปออก อ่ะคุยเรื่องอื่น
Amarin Tiwi.